สวัสดีค่ะ เบเบ้ ธันย์ชนก ฤทธินาคาค่ะ วันนี้มาฟอกสีฟันค่ะที่ cosdent by slc ค่ะ ระหว่างทำเหรอคะ ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่ไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าเอ่อพอมาเริ่มทำแล้วก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้น่ากลัวเลยอ่ะ มันไม่ได้เสียวหรือว่าไม่ได้เจ็บอะไรอย่างอย่างที่เราคิดอะนะคะ ก็ใช้เวลาทำทั้งหมดประมาณครึ่งชั่วโมง คือฟอกสองครั้งครั้งละสิบห้านาทีค่ะ ก็เวลาผ่านไปเร็วมาก แทบจะแบบหลับได้เลยสบายมาก ผลลัพธ์ที่ได้นะคะของเบสีฟันเนี่ยขึ้นมาจากสีเดิมสว่างขึ้นมาประมาณสี่ระดับนะคะก็ก็ถือว่าพอใจมากๆเลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ฟันค่อนข้างเหลือง เพราะว่าเราติดที่จะต้องแบบดื่มกาแฟดื่มชาอะไรเงี้ยเป็นประจำยิ่งเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยชอบดื่มกาแฟก่อนที่จะออกกำลังกายด้วยนะคะก็เลยทำให้สีฟันจริงๆของเราค่อนข้างที่จะเหลืองมากแล้วเวลาที่เราทำงานต้องมียิ้มมีอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าฟันมันจะเหลืองก็วิธีนี้ก็ก็ช่วยได้เยอะค่ะสว่างขึ้นมาสี่ระดับ